หากวันนี้นะครับผมสามารถเลือกที่จะขับเคลื่อนประเด็นใดประเด็นหนึ่งของเด็กและเยาวชนได้เนี่ยผมจะเลือกขับเคลื่อนด้านความ เท่าเทียมครับเพราะว่าความเท่าเทียมเนี่ยในประเทศไทยอะเป็นอะไรที่อยู่รอบตัวเรามากๆครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมีการผ่านการรับรองการสมรสเท่าเทียมเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการสม เป็นไปตามกฎหมายครับเรื่องทะเบียนสมรสเท่าเทียมดังนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องของความเท่าเทียมเนี่ยจึงเป็นอะไรที่สำคัญมาก ดังนั้นถ้าสมมุติเรามาขับเคลื่อนด้านนี้ใช่ไหมครับก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้ตระหนักถึงความเท่าเทียมในตัวเองมากขึ้นครับความเท่าเทียมในคนอื่นหรือแม้กระทั่งความเท่าเทียมในคนในสังคมความเท่าเทียมในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเพศเท่านั้นนะครับยังมีความเท่าเทียมในตนเองความเท่าเทียมในศาสนาความเท่าเทียมในเพศความเท่าเทียมในฐานะ ก็คือความเท่าเทียมในที่นี้คือทุกคนจะต้องไม่พึงตระหนักว่าคนอื่นเนี่ยแตกต่างจากตนหรือว่าจะต้องพึงปฏิบัติที่มันทำให้เขารู้สึกแบบว่าแตกต่างครับ อย่างเช่น ถ้าเขาไม่ใช่เพศกำเนิดแต่เขาเป็นเพศ แอล จี บี ที คิว เนี่ยเราก็ต้องพึงปฏิบัติเขาเท่าเทียมกับคนคนหนึ่งครับหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะเป็นคนที่ต่างศาสนาเองก็ตามเขาก็ยังเป็นคนคนหนึ่งครับที่มีความเชื่อแล้วก็ความนับถือแตกต่างจากเราเท่านั้นดังนั้นความเท่าเทียมเนี่ยจึงเป็นอะไรที่ควรขับเคลื่อนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กครับเพราะว่าเด็กเหล่านี้เองและเยาวชนเนี่ยย่อมเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ยิ่งถ้าเรายังไม่ปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ขับเคลื่อนเนี่ยยิ่งจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถจะเข้าใจคำว่าความเท่าเทียมได้ โดยในเรื่องเฉพาะของผู้ใหญ่ครับ นอกจากนี้นะครับ สังคมในอนาคตเองเนี่ยความเท่าเทียมจะเป็นอะไรที่สำคัญมากครับเพราะว่าอัตลักษณ์ของคนเราในปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างแล้วก็หลากหลายกันมากขึ้นไม่ว่าความหลากหลายของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างหรือว่าไม่เหมือนกับคนอื่นมากแค่ไหนแต่ผลสุดท้ายแล้วเขาก็ยังมีความเป็นคนครับมีความเท่าเทียมเหมือนกับคนอื่นครับดังนั้นต่อให้มันจะเปลี่ยนแปลงไปยุคมากแค่ไหนผลสุดท้ายแล้วความเท่าเทียมก็ยังคงอยู่กับ เรื่องพวกนี้ตลอดไปจนถึงอนาคตหรือว่าแม้กระทั่งปัจจุบันเองก็ตามครับ